ชญานีขัตติยมานนะคะ อยู่สอนอยู่ที่โรงเรียนอนุบาลสงขลาจังหวัดสงขลาค่ะ ได้เข้าอบรม โครงการ Financial Mindset คิดอย่างไรให้ชีวิตการเงินยอดเยี่ยมกับสถาบัน HIGH ten นะคะ ก็รู้สึกสนุกแล้วก็ได้สาระความรู้มากมายเลยค่ะนะคะ ได้ตั้งเป้าหมายทางการเงินที่ชัดเจนนะคะ ได้ทบทวนตัวเองทางด้านการเงินนะคะ ว่าเงินของเราที่ได้รับมาแต่ละเดือนเนี่ยเราได้ใช้ไป ใช้ประโยชน์ได้จริงได้ได้ได้ครบถ้วนสมบูรณ์หรือเปล่านะคะ เราก็ได้วิเคราะห์ในส่วนนี้ ซึ่งทำให้รู้ว่าเราเนี่ย สามารถที่จะนะคะนำเงินบางส่วนนะคะไปใช้ในการลงทุนได้นะคะ ไปใช้ให้เกิดประโยชน์งอกเงยขึ้นมาได้ อันนี้เป็นเรื่องของการวิเคราะห์ตัวเองด้านการเงินนะคะ ที่สำคัญเลยก็คือได้เรียนรู้การวางแผนเกษียณรวยนะคะ ท่านอาจารย์ดรหนุ่มซึ่งเป็นวิทยากรท่านได้ออกแบบนะคะ ให้เราได้วางแผนตัวเองว่าหลังจากเราเกษียณอายุราชการไปแล้วเนี่ยเราจะมีเงินใช้เพียงพอไหมนะคะ มีโปรแกรมให้เราได้ทดลองใช้นะคะ อันนี้ก็เป็นประโยชน์มากๆ เพราะฉะนั้น อยากเชิญชวนทุกท่านให้มาเรียนรู้นะคะ กับคอร์สของ Financial Mindset ยิ่งอายุน้อยนะคะ ยิ่งอายุน้อยเนี่ยท่านจะได้รับประโยชน์อย่างมากมาย ที่จะได้วางแผนระยะยาวในการลงทุนในการ ใช้เงินให้เกิดประโยชน์สูงสุดและที่สำคัญนะคะ ให้ตัวเองเนี่ยเกิดความมั่งคั่งทางด้านการเงินนะคะ ก็ขอเชิญชวนทุกท่านค่ะ